โชว่ากับซันเก้นะครับชุดนี้ครับแดงสวยๆเลย มีตัวหนึ่งนะครับหน้ารูป ตัววายเลยครับตัวนี้นะครับ หน้าเป็นรูปตัววายเลยครับดำดีนะครับแดงดีนะฮะ มีอนาคตเลยครับตัวนี้ก็ ดำกำลังจะมานะครับถ้าดำขึ้นที่หน้านี่สวยเลยครับ ดำที่ข้อหางก็เริ่มจะมานะครับ เห็นที่มีเงาเงาอยู่นะครับดำ ปลายังเล็กครับ 25-27 เซน โชว่านะครับ ตัวนี้ครับดำ ผ่าหน้านะครับนี่ ตัวนี้ครับ ดำดีแดงดีนะครับ